สวัสดีครับคุณผู้ชมกลับพบกับรายการ Sauce เรื่องราวกินได้ วันนี้เป็นเทปพิเศษเนื่องจากสิ้นปีกำลังถึงปีใหม่เรามีของขวัญมาให้คุณผู้ชมของเรา สอง คือฉลอง สิบ ล้านวิว วันนี้ขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนมาก ๆ ที่เป็นส่วนหนึ่งในการทำให้ Sauce เรื่องราวกินได้ของปี สองพันยี่สิบ ครบ สิบ ล้านวิว แล้ววันนี้พิเศษกว่านั้นคือไม่ได้มาคนเดียว เพราะว่าวันนี้เรามีแขกรับเชิญสุดพิเศษ นี่เรียกว่าพิเศษจริง ๆสำหรับแฟนรายการ Sauce นั่นก็คือ
สวัสดีครับ
ว่ายเป็นลิเกมาเลย <laughs> ใครที่เป็นแฟนรายการ Sauce จะได้ยินเสียงผู้ชายคนหนึ่งตลอดเวลา
ปกติแล้วก็เขารู้ไหมว่าเราทำในอุดมคติตัวเอง
ที่ไม่ใช่เสียงผม
ชอบกาแฟหรือชอบใครครับ
ชอบกาแฟค่ะ
สองผู้ชายคนนี้เป็นคนที่ผมหันไปคุยด้วยตลอดเวลา มึงรู้จักแจ็คบราวน์ไหม ใครหาร้านสามใครเห็นชื่อตอนนอกจาก Sauce X ITAN และยังมีวงเล็บ Direct นะ by Zombie เพราะฉะนั้นวันนี้เราขออนุญาตเปิดตัวซอมบี้ นี่คือซอม นกนกถ่ายถ่ายแล้วถ่ายแล้ว
เออ
ซอมคือผู้อยู่เบื้องหลัง เรียกว่าซอมเป็นผู้กำกับ ผู้อยู่เบื้องหลังรายการ Sauce เรื่องราวกินได้ กับเรามาตลอดตั้งแต่ สองพันสิบเก้า
ใช่ครับ
สองพันยี่สิบ เทปแรกเราไปถ่ายด้วยกันที่
โฮมเบิร์ก
วันนี้เลยจะมาเล่าว่าจุดเริ่มต้นก่อนที่เราจะถ่ายโฮมเบิร์กคือซอมเป็นผู้กำกับในช่องแบรนด์ติ้ง
อ่าใช่
แล้วเรารู้จักกันได้ไงครับ
เรียกว่าตามไปสัมภาษณ์คนที่มีวิธีคิดหลายๆคนคล้ายๆกับซอสนี่แหละ แต่ว่าเน้นไปทาง
ไม่มีเรื่องอาหารเป็นเรื่อง
ไม่เออเป็นเรื่องของคน
แล้วแขกรับเชิญเทปนั้นคือ
เป็น ITAN ครับ เนื่องจากปีนั้นคุณ ITAN เขาจัดงานอาหาร
เราจัดงานสตรีทฟู้ด
อ่า
เราก็เลยได้มานั่งคุยกัน
ครับ
แล้วคุยกันไปคุยกันมาเกิดอีท่าไหนแมวมองมาเห็น
ต้องบอกว่าคนแนะนำคนหนึ่งต้องขอบคุณพี่ต่อเพนกวินมากครับ พี่ต่อเพนกวินอีเช
อ่ะ ต่อเพนกวินอิชชาบูนะครับอันนี้เป็นคู่หูคู่ร่วมไลฟ์ในช่วงโควิดกับผมในการช่วยร้านอาหารอยู่แล้ว
อ่า อ่า ผมก็เลยแอดติดต่อไป ครั้งนั้นเราไปที่ที่ไหนนะพี่ เจโอ
เทปนั้นเราไปถ่ายที่ เจ โอ
อ่า หลายๆคนคงเห็นไปแล้วนะ ตอนที่เทป เจ โอ ออกไปอีกครั้งล่าสุดอีกทีนึง
อ่าเราก็พูดย้อนกลับไปแล้วว่าเทปนี้พิเศษมากๆเพราะว่านี่คือจุดเริ่มต้นของแบรนด์ Think X ITAN คือเราไปนั่งคุยกันที่ เจ โอ
ครับ
แล้วผมก็เล่าอุดมการณ์ความคิดนู่นนั่นนี่เกี่ยวกับวงการอาหาร
ใช่ ซึ่งณเวลาตอนนั้นเนี่ยต้องบอกก่อนว่า Sauce เนี่ยมันเป็นเหมือน documentary คือเราเล่าเรื่องอาหารอย่างเดียว แต่พอไปเจอพี่แทนเนี่ยเหมือนกับว่าวิธีคิดอุดมการณ์มันตรงกันและกันใช้คำนี้ละกัน คือย้อนกลับไปวันนั้นเนี่ยคือเราก็คิดว่าเออเราอยากทำให้อาหารเมืองไทยเนี่ยมันมีอะไรมากกว่าแค่การรีวิวหรืออะไรต่างๆพวกเนี้ยครับ แล้วพอไปคุยกับพี่แทน พี่แทนก็มองเหมือนกันว่าเออเขาก็อยากจะทำให้แบบร้านดีๆ ร้านที่แบบอาจจะไม่ดังแต่ทำอาหารดีรสชาติดีเนี่ยมันไปไกลยิ่งขึ้นเขาอยู่ได้ถูกไหมพี่ไม่เจ๊งไม่หายไป
นอกจากนั้นเรายังอยากจะสนับสนุนร้านที่อาจจะยังเป็นน้องใหม่ในวงการประสบการณ์ไม่มากพอหรืออาจจะยังทำอาหารไม่ได้ถึงขั้นที่จะไปอร่อยเทียบกับร้านมีรางวัลมีดาวมีอะไรก็ตาม
อ่า อ่า ครับ
เราเลยเกิดคอนเซ็ปต์ขึ้นมาว่างั้นเราขาย
เรื่องราว
เรื่องราวเพราะเราจะบอกอยู่ทุกเทปว่ารายการเราเน้นเรื่องราวกินได้นะก็เลยเป็นที่มาของรายการ Sauce X ITAN วันนี้เราเลยเป็นที่มาของการเปิดตัวทีมงาน
อ่า
ว่าเบื้องหลัง BrandThink ที่คุณผู้ชมดูกันเนี่ยในคลิปหนึ่งมันไม่ได้มีแค่ ITAN
อ่า
เรามีหน้าที่คืออ่ะเราจะเริ่มจากขั้นตอนการทำงานแล้วกันหนึ่งเราสองคนจะมานั่งคุยกันผมจะมาในส่วนของเฮ้ยซอมร้านนี้
อ่า
อร่อย
อ่า
ซอมลองไปศึกษาเรื่องราวกินได้ของเขาว่ามันมีเรื่องเล่าพอที่จะเข้ามาอยู่ใน
อ่า
BrandThink ไหม
อ่า
ส่วนซอมจะมาในมุมของพี่ร้านนี้เรื่องราวเด็ดมากพี่ลองดูไหมว่าอาหารรสชาติเป็นยังไงพอจะอยู่ใน
อ่า
BrandThink ได้ไหม
อ่า
นี่คือจุดเริ่มต้นในการทำงานหลังจากนั้น
ครับ
เราก็จะมีทีมงานมากกว่านี้อีกคือใครบ้างซอมเปิดตัวหน่อยตามซอมไปตามซอมไป
อ่า เริ่มต้นจากคนนี้คือ พี่โจครับพี่โจพี่โจเป็นใครครับ
เป็นช่างภาพครับ
อ่าพี่โจเป็นช่างภาพคือโจเนี่ยเป็นหนึ่งคนในตากล้องทั้งหมดสี่คนของเรานะครับมาช่วยกันถ่ายแต่โจเนี่ยจะเป็นคนหลักคนหนึ่งที่มาถ่ายกับเราบ่อยที่สุดซึ่งจริงต้องต้องบอกก่อนอย่างนี้พี่แทนโจเนี่ยจริงๆแล้วเป็นคนมีความฝันว่าอยากทำ YouTube มานานมากๆแต่แรกๆแล้ว
งั้นถามโจนิดนึงฝันอยากทำ YouTube วันนี้ได้มาทำ YouTube กับ Sauce X ITAN
อ่า
รู้สึกยังไงครับ
ก็รู้สึกดีใจครับ เหมือนได้ทำ ตามความฝัน
<laughs> เป็นไงเด็ดเด็ด
เฉียบ
ไม่มีสคริปต์นะเนี่ย
อ่ะเดี๋ยวพูดถึงสคริปต์ คุณผู้ชม รายการ Sauce เรื่องราวกินได้ ไม่เคยมีสคริปต์ผมเดินลงจากรถมาจะมีทีมงานหนึ่งท่านวิ่งเข้ามาติดไมโครโฟนแล้วกล้องพร้อม สาม สี่ สวัสดีครับคุณผู้ชมกับพบกับรายการ Sauce เรื่องราวกินได้แล้วมันก็ไปอย่างนี้ทั้งเทปเลยเราไม่มีสคริปต์ไม่มีบทแขกรับเชิญก็เช่นกันไม่มีสคริปต์
คนอาจจะคิดว่าเอ้ยเราไปเขียนบทให้เขาพูดหรือเปล่าจริงไม่ใช่นะครับเราไม่เคยสร้าง story ให้ใครเป็นเรื่องจริงๆของเขาร้อยเปอร์เซ็นต์
แล้วเราก็ถามมาสดๆอย่างเงี้ย
เออ
เป็นยังไงมายังไงแล้วทำไมมาเปิดนี่นั่นโน่นนี่ แล้วเมื่อกี้เราพูดถึงคนที่เดินเข้ามาติดไมค์แล้วก็ก่อนที่เราจะเริ่ม
อ่า
เพราะฉะนั้นซอมเปิดตัวหน่อย
อ่าคนนี้เป็นเรียกว่าเป็นกระดูกสันหลังหลักของรายการเลยครับ
สวัสดีค่ะ
นี่คือน้องเบลครับคุณผู้ชม
ค่ะสวัสดี
น้องเบลทำหน้าที่อะไรครับแนะนำตัวหน่อยครับ
ก็
ทำทุกอย่างพูดได้เบลลำเลิกบุญคุณเลยเบลทำทุกอย่างเบลพูดเลย
ก็เป็นโปรดิวเซอร์ของกองค่ะ ก็เป็นคนติดต่อประสานงาน แล้วก็ดูแลงานให้มันผ่านไปได้ด้วยดีค่ะ
รวมถึงข้าวกองนัดคิวพิธีกรนัดคิวแขกรับเชิญติดต่อจองโต๊ะสถานที่เลือกอาหารนู่นนั่นนี่เบลเบลทำทุกอย่าง
อ่าเป็นทุกอย่างให้ซอสแล้ว
เป็นทุกอย่างให้กองแล้ว
<laughs> ส่วนฝั่งนี้ครับ
ยังไม่หมดยังไม่หมด
นี่ครับอีกกล้องหนึ่งของเราที่ถ่ายผมอยู่ตรงนี้ อันนี้พี่พี่อะไรครับพี่
นินครับ
พี่นินนะครับอันนี้ทุกคนนี่คือพี่นินนะครับที่เป็นคนมาถ่ายตากล้องซอสอีกคนหนึ่ง
เพราะฉะนั้นไม่ชัดไม่โฟกัสเวียนหัว
โจนิน
โจนิน
<laughs>
โจนินเลย หยอกหยอกคือจริงๆเขาถ่ายให้ชัดได้แต่มันเป็นสไตล์มันเป็นสไตล์แบบเขาเรียกเหมือน
อ่า
documentary แบบ real ๆ
อ่าคือเราอยากให้ทุกคนดูแล้วแบบรู้สึกว่าเออมันเป็นเป็นธรรมชาติมันเป็นการดีไซน์แล้วกันว่าเออเราเรารู้สึกว่าเราอยากให้มันแบบ
เพราะ
ไม่แข็งจนเกินไปยังดู friendly อยู่อะไรอย่างเงี้ย
ใช่เพราะพิธีกรแข็งแล้ว
<laughs> อะไรแข็งครับ
พิธีกรพิธี
อะไรแข็งครับ
แสดงแข็งแบบพิธีกรไม่ธรรมชาติแล้วเพราะนั้นให้มันไม่แข็งบ้างที่มุมกล้อง
อ่าอ่า อ่า
เนื่องในโอกาสคริสต์มาสปีใหม่สิ้นปีพอดี วันนี้เรามีของขวัญสุดพิเศษมาให้คุณผู้ชม
ครับ อะไรครับ
ซึ่งนั่นก็คือการจัดอันดับยอดวิวสูงสุดของซอสประจำปี
อ่า
สองพันยี่สิบ
ใครดูมาถึงตรงนี้นะครับลองคอมเมนต์กันมาก่อนได้เลยว่าคุณคิดว่าร้านไหนที่เป็นยอดวิวสูงสุดเอาความรู้สึกนะแบบยังไม่ต้องไปไล่ดูว่าอันไหนที่คุณรู้สึกว่าให้คุณเชียร์ร้านนี้อยู่ร้านนี้ต้องสูงสุดแน่ๆอ่าอ่า
อ่า อันเนี้ยรีบคอมเมนต์เลยนะเพราะเดี๋ยวถ้าเราขึ้นปุ๊บกลายเป็นลอกข้อสอบนะ
<laughs>
อ่ะซอมเชิญครับอันดับหนึ่งที่ได้ยอดวิวสูงสุดของซอส สองพันยี่สิบ ได้แก่
มันต้องเริ่มจากอันดับสิบป่ะคะ
ไอเบล
ใช่ <laughs> เอาใหม่พี่
อ่ะ อันดับที่สิบที่ได้ยอดวิวสูงสุดของซอส สองพันยี่สิบ ได้แก่
ร้านนี้ ชื่อร้านว่าป่าครับ ชื่อร้านป่าของเชฟภูมิครับซึ่งร้านนี้ก็คือขายอาหารไทยครับทุกคนเผื่อใครยังไม่ได้ดูเดี๋ยวเดี๋ยวเราขึ้นลิงก์ไว้ให้ว่ากดตามไปดู
อ่ะ ต่อจากอันดับสิบ
ครับ
อันดับที่เก้าที่ยอดวิวสูงสุดในรายการซอส สองพันยี่สิบ คือ
ร้านนี้เป็นร้านที่มีคนบอกว่า เราไปสร้างความลำบากและตำนาน
เอาทายกันเข้ามาทายกันเข้ามา
ให้เขาเพิ่มเติมนั่นคือร้าน
ร้านนี้คือ หนึ่งในร้านราเมงที่ผมบอกว่าโหชิโอะราเมงดีมาก
อ่า ที่สุด
เชฟตั้งใจทำเชฟศึกษามาญี่ปุ่นอย่างดี
อ่า
แล้วก็เป็นร้านที่เราสร้างปรากฏการณ์ร้านหนึ่ง
ใช่
เพราะว่าจากเดิมเขาเป็นศิลปินทำวันละนิดวันละหน่อยให้ลูกค้าญี่ปุ่นกิน
อ่า
วันนี้เป็นไงซอม
เขาบอกว่าทุกวันนี้นะครับถ้าเป็นวันธรรมดาร้านเปิดห้าโมงเย็นเนี่ยถ้าคุณไปเกินห้าโมงครึ่ง คุณไม่ได้กินครับ
นี่ขนาดอันดับเก้า แปดคือใครแปด แปดของรายการซอสเรื่องราวกินได้
อ่า
สองพันยี่สิบ คือ
เป็นเชฟอาหารไทย ที่ไม่เชื่อว่าต้องมานั่งทำแกงเขียวหวานแบบไทยๆแบบเดิม
หลังจากออกซอสเรื่องราวกินได้
ครับ
เพราะเราออกเทปนี้ไปเมื่อสี่เดือนที่แล้ว
อ่า
ออกปุ๊บ หมดปีเลย
อ่า
ถึงมกรา
เต็ม
ถ้าอยากสัมผัสประสบการณ์อาหารไทยที่เรียกได้ว่าเป็นวิวัฒนาการอาหารไทยแบบใหม่
เบอร์ต้น อ่า อ่า
ในรูปแบบรสชาติดั้งเดิม
ครับ
จะไปลองได้ที่ไหนนุสลา
อ่าต่อไปอันดับที่เจ็ดนะครับทุกคน
เอาอันดับที่เจ็ดยอดวิวสูงสุดของรายการซอสเรื่องราวกินได้อันดับที่เจ็ด สองพันยี่สิบ ได้แก่
ร้านนี้ต้องบอกว่าเป็นร้านที่เราไปถ่ายเป็นร้านแรกหลังจากช่วงเปิดโควิดพี่แทน
คือคอนเทนต์ที่เกิดขึ้นร้านนี้ก็คือมีโควิด
อ่า
คนออกไปนั่งกินข้าวนอกบ้านไม่ได้
ครับ
ร้านเนี้ยเขาเลยเอาความสามารถในการทำร้านระดับหนึ่งดาว
อ่าหนึ่งดาว
มาสร้างสรรค์เมนู ให้คุณผู้ชมเอาไปกินที่บ้านได้
ใช่ นั่นก็คือร้าน eighty twenty หรือ แปดสิบยี่สิบ ที่เราอ่านง่ายๆนี่แหละครับพี่
อาร์ เอฟ ที ยี่สิบ ของเชฟโจ
เชฟโจ ซึ่งตอนนั้นเราทำเรื่องของข้าวกล่อง
ซึ่งโอ้โหผมจำได้เลย เป็นบะหมี่ที่อร่อย
อ่า
ที่สุดในชีวิตหนึ่งชามที่เคยกินเลย
ซึ่งอันเนี้ยทางร้านหลังไมค์มาบอกว่าหลังจากออกเทปเราไปเนี่ย ขายหมดภายในเวลาเพียงไม่ถึงสิบนาทีครับทุกคน
เนี่ย รายการเราเนี่ย คือบางทีนะวันนั้นไปถ่ายกันก็เลยแบบ เฮ้ยเฮ้ยซอมไม่ออกเทปนี้ไม่ออก เดี๋ยวคนเยอะอยากเก็บไว้กินเอง
หวงหวง
<laughs> อ้าวผ่านไปเจ็ด เจ็ดแล้วหก
อ่ะ
อันดับหกยอดวิวสูงสุดของ Sauce เรื่องราวกินได้สองพันยี่สิบคือ
ลำดับที่หกเนี่ยเรียกว่าเป็นร้านร้านเดียวในรอบปีที่เราไปถ่ายเลยในอาหารประเภทนี้ใช้คำนี้แล้วกัน ก็คือร้าน Solo Coffee ครับ
อ่ะ เป็นครั้งแรกที่ Sauce เรื่องราวกินได้นำเสนอร้านที่ไม่ใช่ร้านอาหาร
ใช่แต่เป็นร้านกาแฟ
เป็นร้านกาแฟโอมากาเสะแห่งเดียวในเมืองไทยนะที่ผ่านการสร้างสรรค์เมนูจากเรียกว่าบาริสต้าที่อยู่ในวงการผู้ปลุกปั้นร้านดังๆในเมืองไทยมากมาย
เรียกว่าถ้าคนเป็นสายกาแฟเนี่ย ต้องไปลองคนนี้ให้ได้ ต่อไปเข้าถึง top
ต่อเลย ครึ่งทางแล้วนะครึ่งทาง
top top five แล้วครับ top five
top ห้า ยอดวิวสูงสุดของ Sauce เรื่องราวกินได้สองพันยี่สิบอันดับห้าได้แก่
อันดับห้านี่นะครับทุกคนต้องบอกเลยว่าเป็นครั้งแรกที่พี่แทนพูดว่า
เฮ้ยตั้งแต่ถ่ายแบรนด์ติ้งมานะของปีสองพันยี่สิบเนี่ยร้านนี้อร่อยสุดเลย
ข้าวมันไก่ไหนำหนัง ซึ่งต้องบอกว่าอันเนี้ยเราเปลี่ยนพฤติกรรมคนหรือสร้างปรากฏการณ์ประมาณนึงแล้วพี่ ปกติเมื่อก่อนคนเรากินข้าวมันไก่เนี่ย
ทีละจาน
ทีละจานสั่งหนึ่งจานสองจานใส่กล่องหนึ่งกล่อง
พอออกซอสไปปุ๊บคนรู้สึกว่าเฮ้ยเดี๋ยวกินยาก
อ่า
อยากสั่งไว้กินหลายๆวันเลย
กินทั้งบ้าน
เพราะฉะนั้นมันเลยเกิดปรากฏการณ์สั่งไก่คนละตัวเลยทำให้จำนวนไก่ที่ต้มวันละ สามสิบ สี่สิบ ตัวเนี่ยมีคิวจองยาวไปถึงสี่เดือนหลังจากออกซอสเรื่องราวกินได้
ใช่ครับใครยังไม่เคยลองครับ ตอนนี้ลอง search เลยครับ ตอนนี้ข้าวมันไก่ไหน้ำหนังหรือเข้าไปดูในคลิปนี้ก็ได้ครับ มีจะมีลิงก์อยู่ข้างล่าง
คราวนี้อันดับสี่ยอดวิวสูงสุดของซอสเรื่องราวกินได้ประจำสองพันยี่สิบได้แก่
อันดับสี่เนี่ยเรียกว่าเป็นคลิปสร้างปรากฏการณ์คลิปแรกๆเลยแล้วกันครับพี่
ปรากฏการณ์เลยครับ
ใช่ของการเปิดช่องซอสของเรา เราลงคลิปนี้ไปคลิปที่สอง คนมาดูเยอะมาก คนแชร์เยอะมาก คือร้านไคจินครับพี่
ไข่จีนนี่ของสาระตั้ม
ใช่ ซึ่ง
ซึ่งอันเนี้ยไปดูสาระตั้มอ่ะ
ครับ
ก็สนุกกับพิธีกรแล้ว
เชฟญี่ปุ่นที่เก่งที่ทำซูชิเก่งเนี่ยไม่ได้ปั้นข้าวเก่งอย่างเดียวแต่คัดสรรวัตถุดิบรู้ว่าตัวไหนควรจะกินวันไหน
<laughs> เขาไม่มีช่องให้พูดเลย <laughs> คือต้องบอกว่าร้านเนี่ยที่บอกว่าสร้างปรากฏการณ์เนี่ย อันนี้ผมกล้าพูดได้เลยครับว่าใครไป search ใน YouTube เนี่ยแล้วเห็นคำว่าโอมากาเสะปลาทะเลไทยเนี่ยทุกคนเริ่มต้นจากที่เราทั้งนั้นเลยพี่
เราคือคนแรก
ใช่เราคือคนแรกที่สร้างให้ร้านเขาเนี่ยเป็นที่รู้จักเพราะ
ปลาไทย
เอาปลาไทยมาทำไปไปตกปลาไปศึกษาเรื่องปลาเอง การอีเคจิเมะอะไรต่างๆ ซึ่งก็เป็นยอดวิวอันดับสี่จากช่องเราเพิ่งเปิดมาเนี่ยคน subscribe ไม่ถึงหมื่นอย่างเงี้ยแต่วิดีโอตัวเนี้ยมีคนดูแบบเป็นแสนวิว
ซึ่งก็เป็นสิบเท่าของยอด subscribe ของเรา
ใช่ใช่
แล้วก็ถึงการนับถอยหลัง top สาม
อ่า
สามอันดับที่มียอดวิวสูงสุดใน Sauce เรื่องราวกินได้สองพันยี่สิบอันดับสามที่มียอดวิวสูงสุดประจำปีสองพันยี่สิบได้แก่
ร้านที่เรากำลังนั่งอยู่นี้นะครับ The Pit Master ครับทุกคน
สาเหตุที่เรามานั่งคุยกันในร้านนี้ เพราะว่าทั้ง สิบ อันดับยอดวิวสูงสุด
อ่า
Pitmaster เป็นร้านเดียว
อ่า
ที่ผมไม่ได้มา
<laughs>
<laughs> เพราะว่าวันนั้นเรามีแขกรับเชิญพิเศษมาเป็นพิธีกรให้เพราะฉะนั้นวันนี้เราเลยขอตามรอยอันดับ
อ่า ครับ
สาม ของ SAUCE เรื่องราวกินได้ที่มียอดวิวสูงสุด
มาเก็บให้ครบ
มาเก็บให้ครบ จะได้เป็นหนึ่งในสิบ
อ่า
ITAN เคยกินมาหมดแล้ว
อ่าถูกต้องครับ
วันนี้เราเลยมาอยู่กันที่นี่เลย Pitmaster
อ่าเป็นไงครับ
อืม
เออ
พอได้มาลองก็รู้สึกว่าเขาจริงจังกับการ smoke
อ่า
ของนะ เพราะว่ามันมีกลิ่น แล้วก็มันมี flavor ของถ่านของอะไร
อ่า
เข้าไปอยู่ในเนื้อจนเกิดรสชาติ เหลือ สอง อันดับสุดท้ายตื่นเต้นกันแล้วใช่ไหมร้านที่ได้ยอดวิวสูงสุด อันดับ สอง ของปี สองพันยี่สิบ
อ่า
รายการ SAUCE เรื่องราวกินได้ ได้แก่
Double O Pasta ของเชฟโมนะครับพี่
อืม
เชฟโมนะคือใครอ่า
ที่ใส่นี่สีแดง
อ่าคือคนที่ไปแข่ง The Next Iron Chef อ่าอ่า
Next Iron Chef เขาก็ถือเป็นเด็กรุ่นใหม่
ใช่
อายุน้อยที่มีชื่อเสียงอยู่แล้วนะ ประสบการณ์สูงความตั้งใจสูง
ครับ
ก็มีดราม่าไปอีกเหมือนกันอันนี้คนก็เลยโอ้โหยิ่งเข้าไปดู
อ่า ทำไมไม่เรียนหนังสือให้จบนู่นนี่นั่นคุณมีบ้านรวยอยู่แล้วอ่า
เออทำไมไปแล้วร้านปิด
อ่า <laughs> ไม่ได้กินโมหิว
คนส่งมาเต็มเลย <laughs>
เราไม่เกี่ยวนะครับทุกคน
แล้วก็มาถึงอันดับหนึ่งร้านที่มียอดวิวสูงสุดของ SAUCE เรื่องราวกินได้ สองพันยี่สิบ ร้านที่ได้อันดับหนึ่งยอดวิวสูงสุดประจำปี สองพันยี่สิบ ของ SAUCE เรื่องราวกินได้ได้แก่
ร้านเจมบูลองเชอรีครับทุกคนหรือครัวซองเทพฝั่งธนนั่นเองต้องบอกก่อนเลยว่าสร้างปรากฏการณ์นอกเหนือจากยอดวิวแล้วก็คือ
ยอดจองยอดสั่ง
ยอดขาย คนเนี่ยนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้น insert ภาพให้ดูว่าร้านเปิดเก้าโมงเนี่ยทุกคนไปเตรียมตัวรออย่างกับเป็นญี่ปุ่นพี่พี่
ยอดวิวสูงสุด
อ่า
ที่เอามาฝากคุณผู้ชมในวันนี้แต่อย่าเพิ่งหนีไปไหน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 ไม่ใช่เดี๋ยวพอเขาจบปุ๊บคนแม่งเปลี่ยนช่อง
ทีนี้ ทีนี้เป็นของฝั่งคุณแล้วครับ อย่าเพิ่งปิดเพราะอันต่อไปเนี่ยสำคัญยิ่งกว่า
เพราะอันนี้คือสิบร้านที่ ITAN X กับ SAUCE แล้วรู้สึกประทับใจที่สุด
ต้องอยู่
ขอเริ่มที่ร้านแรก
ร้านแรกครับ
ร้านแรก ในเมื่อเรานั่งอยู่ร้านเนื้อ
อ่า
เราขอเริ่มต้นที่ร้านเนื้อ
ครับ
ร้านนี้เป็นหนึ่งในร้านเนื้อที่เรียกได้ว่าประทับใจประทับใจไม่ว่าจะเป็นรสชาติ
อ่า
คุณภาพ
ครับ
ราคา
อ่า
เขายังเป็นผู้สร้างตำนานในเมืองไทยเรื่องเมนูหนึ่งสุดพิเศษก็คือไข่ดอง
นี่
แต่เนี้ยต้องย้อนไปบอกนะว่าคุณผู้ชมจะเปรียบเทียบกับโหกินสเต็ก สี่พัน ห้าพันมาแล้วบอกว่า
อ่าไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
อันนั้นนุ่มกว่านี่นั่นนู่นวากงวากิวเพราะร้านนี้เขาเป็นร้านเนื้อไทย
อ่า
เป็นสเต็กเทพแห่งเนื้อไทยนั่นก็คือร้านมหาศาล
ใช่ นี่เป็นคลิปแรกของ Sauce Channel เลยนะครับมหาศาลเนี่ย
เออใช่นี่คือคลิปแรกที่เราย้ายมาอยู่เป็นช่องของตัวเอง
ใช่ ใช่
มหาศาล
อ่า
ร้านที่หนึ่ง
ร้านที่หนึ่งเลยครับทำไมถึงเลือกร้านนี้พี่แทนเอาสักหน่อยเหตุผลหน่อย
อ้าวกูเพิ่งพูดไปหมดเลยเมื่อกี้ว่ามันคุ้มค่าที่อะไรไม่มึงมึงไม่ได้ฟังกูเลยเหรอ
อ๋อ <laughs> โอเคโอเคโอเคอ่ะ
กูบอกเหตุผลไปก่อนตอบอีก <laughs> ร้านที่สองร้านที่ซอมรู้สึกว่านี่คือร้านแรกที่เรามีหน้าตาหรือสีหน้าหรือ
โอเคอ่ะ อ่า
reaction ในการกินอาหารที่แปลกออกไป
ใช่ครับ
ซึ่งนั่นก็คือร้านข้าวมันไก่ไหหนำนังนี่คือความรู้สึกในการกินข้าวมันไก่เมนูธรรมดาที่หาง่ายๆทั่วไปแล้วรู้สึกว่านี่คือไก่ที่ไม่เคยเจอทั่วไปไม่ว่าจะเป็นการพิถีพิถันในการต้มการทำให้หนังมันบางติดกับเนื้อการทำให้หนังมันไม่มีความมันมีแต่ความกรอบตัดกับ
ใช่ใช่ ใช่
texture ของเนื้อที่นุ่มแม้กระทั่งเนื้ออก
พี่แทนยอมกินทลายเกาทุกอย่างเลยครับทุกคน <laughs> อ่ะ
อ่ะ มาที่ร้านต่อไปร้านที่สามซึ่งนั่นก็คือ
อ่า
eighty twenty คือผมประทับใจในความตั้งใจที่อยากจะนำเสนออาหารไทยในรูปแบบใหม่ๆของโจเอาหนึ่งดาวลงมาให้คนทั่วไปจับต้องได้ในโอกาสพิเศษอย่างช่วงโควิดเลยขอยกให้ eighty twenty เป็นหนึ่งในร้านที่ประทับใจที่สุดในการถ่าย Sauce สองพันยี่สิบ
ครับและร้านนี้นะครับทุกคนบอกไว้ก่อนเลยว่าเดี๋ยวเราจะพากลับไปแบบ full steam อีกรอบหนึ่งพี่แทน
ใช่เพราะวันนั้นเราเป็นโปรเจกต์พิเศษ
ใช่ใช่
เราจะพากลับไปกิน full course fine dining อีกรอบ
ใช่เพราะว่าจริงๆแล้วร้าน eighty twenty เนี่ยอีกสิ่งหนึ่งที่เรายังไม่ได้เล่าเจาะลงไปเนี่ยคือเชฟโจเนี่ยเขา research ทำห้องแลบเลยพี่กับซอสกับสิ่งต่างๆที่เราอ่า
เฮ้ยอย่าเพิ่งพูดดิเดี๋ยวคนไม่ดูรายการ
แค่นี้แค่นี้พอแค่นี้พอ
มาต่อที่ร้านถัดไป
อ่า
ร้านนี้ ประทับใจที่สุดเพราะว่าเป็นร้านที่เชฟระดับโลกผู้สร้างชื่อเสียงให้อาหารไทยในโลกนะเพราะว่าเคยติดหนึ่งในห้าของ
อืม อ่า
เอเชีย ห้าสิบ Best
อ่า
นั่นก็คือร้านของเชฟปริน
อ่า
สำรับสำหรับไทยที่ประทับใจก็เพราะว่าเชฟปรินเอาเมนูอาหารพื้นบ้านอาหารไทย
ครับ เออ
ที่หลายๆเมนูได้หายสาบสูญไปจากบ้านเราย้อนกลับมาทำใหม่
ใช่
ในรูปแบบที่เข้ากับคนยุคใหม่กินได้ง่ายขึ้น
อ่า
แล้วก็เราได้กลับไปรู้จักเมนูที่ปู่ย่าตายายเคยกินในสมัยบรรพบุรุษ
เรียกว่าไม่ได้กินแค่อาหารเนี่ยทุกคนมันเหมือนการที่เราได้เดินทางเนาะไปพร้อมกับอาหารด้วย
กิน มันเหมือนการที่เราได้กินตำนานกินประสบการณ์กิน
ใช่
เรื่องที่ผ่านกาลเวลามากมาย
ใช่
ได้กินอะไรที่เราเกิดไม่ทันที่จะเข้าใจพร้อมเชฟปินก็จะมาเล่ามาบรรยายว่านี่มันเกิดขึ้นเมื่อไหร่ยังไงนี่ก็เลยเป็นเทปที่ประทับใจ
อ่า
ร้านที่ห้าเมื่อพูดถึงคนที่พัฒนาวงการอาหารไทยให้ก้าวไกลไปถึงระดับสากล
อ่า
เราจะพลาดร้านนี้ไปได้ยังไง
ร้านไหนครับ
นุสราครับความประทับใจที่เกิดขึ้นจากร้านนี้คือเชฟต้นสร้างสรรค์เมนูเมนูอาหารไทย
ครับ
ในสูตรโบราณ
อืม
มาในรูปแบบของ fine dining
อ่า
ที่ไม่ทิ้งกลิ่นไอของความเป็นไทยแล้วการเรียงลำดับในการนำเสนอเรียกว่า ลงตัว
อ่า
ตลอดทางราบรื่นตั้งแต่ต้นจนจบ
ครับ
กลับบ้านด้วยความประทับใจถ่ายรายการเสร็จยังรู้สึกว่าอยากกลับไปกินอีก
อ่าอ่า
เรามากันครึ่งทางแล้วเราดูโพย
ครึ่งทางแล้วครับเหลืออีกห้าร้าน
ใครดูแล้วเบื่ออาหารไทย
อ่า
เราข้ามไปแล้วข้ามไม่ไม่ไทยแล้ว
อ่า
เราขอเริ่มอาหารที่เป็น ขวัญใจมหาชน
อืม
นั่นก็คืออาหารญี่ปุ่น
อ่า
เทปนี้บอกเลยว่าประทับใจอยู่สองเรื่อง
ครับ
หนึ่งคือ passion ของเจ้าของร้าน
อ่า
ผู้อยู่เบื้องหลังวงการสถานบันเทิงมากมายมาตลอดชีวิต แล้ววันหนึ่งพลิกผันบอกเอ้ยอยากมาย่างเนื้อให้ลูกค้ากินด้วยตัวเองพร้อมกับเล่า
อ่า
story ว่าเนื้อมันมีที่มาที่ไปยังไง
อ่าครับ
ร้านนั้นก็คือคุโระเฮาส์แต่รายการซอสอีกเช่นกันครับ
ครับ
ถึงร้านนี้จะไม่ได้ติดอันดับยอดวิวสูงสุดของพี่ซอม
ครับ
แต่ก็สร้างปรากฏการณ์ให้
คิวครับ
การกินต้องข้ามไปปีหน้า
<laughs>
ร้านที่สี่ยังอยู่กันที่อาหารญี่ปุ่น เราขอยกโอมากาเสะมาให้คุณผู้ชมสักร้าน ร้านนี้เรียกว่าเป็นโอมากาเสะที่ ประทับใจใน story ด้วยกัน ร้านนี้เรื่องราวนำมาเลยโอมากาเสะร้านนี้
ครับ
เพราะว่า เป็นโอมากาเสะที่ปั้นซูชิโดยตำรวจ เจ้าของร้านใส่ชุดตำรวจมายืนสวัสดีครับ ตรวจตั้งแต่หน้าประตูเลย เริ่มหัดทำซูชิในแฟลตตำรวจอะ
เออ
แล้วจนวันหนึ่งเปิดมาเป็นร้าน
ใช่ เออ
เล็กๆและร้านใหญ่ขึ้น
ใช่
จนวันนี้กลายเป็นร้านโอมากาเสะที่เรียกว่าคิวยาวอีกเช่นกัน
ใช่ครับ
แต่ผ่านการปั้นและการฝึกฝีมือโดยตำรวจไทยนี่เองครับสามร้านสุดท้ายที่ได้เข้ารอบ
ครับ
ร้านที่ประทับใจ ITAN ที่สุด เมื่อกี้เราพูดถึงโอมากาเสะที่มีตำรวจเป็นเชฟซูชิไปแล้ว
ครับ ครับผม
เราจะพลาดโอมากาเสะแห่งแรกในเมืองไทยไปได้ยังไง
ที่ไหนครับพี่
ฟินเลมินิมี by ฟินเลร้านนี้เรียกได้ว่า ไม่เสียชื่อของการเป็นร้านแรกในเมืองไทย
ใช่ครับ
ไม่เสียชื่อของความตั้งใจที่เชฟแบรนดี้ตั้งใจจะปั้นให้เป็นร้านซูชิที่ดีที่สุด
อ่า
เพราะนั้นไม่พูดถึงร้านนี้ในสิบอันดับไม่ได้
อ่า ไม่ได้ผมจำได้เลยครับอุณหภูมิข้าวแบบมาม่ามิลส์
ปั้นปั้นเสร็จปุ๊บ เปลี่ยนข้าว ปั้นปั้นเปลี่ยนข้าว
อ่า
เปลี่ยนตลอดทุกคำเพื่อให้เกิดอุณหภูมิที่เท่ากันหมด
นี่
ไม่มีการเย็นลง
ใช่
โอ้โห นี่เรียกได้ว่า
สุดๆใช่
ทุกกระเบียดนิ้ว ทุก detail ทุกรายละเอียด
เหลือโควต้าแค่สองร้านครับ
เหลือโควต้าแค่สองล้านโอ้ยอันนี้ตื่นเต้น ผมยังตื่นเต้นเลย
คุณทายมาเนี่ยคุณทายกันมามีใครติดในที่เราบอกกันไปบ้างหรือยังเนี่ย
ก่อนจะไปถึงสองร้านสุดท้ายอันนี้
เออ
ขอกราบไหว้ขออภัยจากใจที่หลายๆร้านไม่ได้ขึ้นมาอยู่ในสิบร้านที่พูดถึง
อ่า ไม่ใช่ไม่ชอบนะแต่ต้องเลือกจริงๆ
เออ คือมันจำเป็นต้องเลือก ไม่ใช่ไม่ชอบ
เออ
เพราะว่าคุณที่เป็นเจ้าของร้านรู้อยู่แก่ใจ
ใช่
ว่าเรากลับไปซ้ำร้านคุณอีกกี่รอบหรือบ่อยขนาดไหน
ใช่ครับ
แต่การที่คุณไม่ได้ขึ้นมาอยู่ในสิบอันดับเพราะว่ามันต้องเลือก เราเลยอยากเลือกที่เรื่องราวรสชาติ
ใช่ ใช่
มันผลักดันให้เราเกิดแรงบันดาลใจในการ
ใช่
ทำรายการ ให้คุณผู้ชมตามไปกินเดี๋ยวนี้
ใช่
ซึ่งอันนี้หลายๆคนรู้ดีเพราะว่าผมมีหลังไมค์เข้ามาติดต่อให้ไปถ่ายรายการซอสเยอะมาก
อ่า ใช่
ซึ่งเราก็จะบอกทุกคนว่าผมรู้ว่าร้านพี่อร่อย
อ่า
ผมกินร้านพี่ประจำแต่บางทีเรื่องราวมันไม่สามารถเอาให้ซอมไปนำเสนอได้หรือซอมอาจจะมีร้านติดต่อมาว่าเรื่องราวน่าสนใจ
ใช่ ใช่
แต่รสชาติอาจจะไม่ทำให้
อ่า
ITAN มาเสนอได้
อ่า
เพราะนั่นนี่คือการที่เราเลือกมา
ใช่เราเลือกมาให้แล้วครับ เรียกว่าไอ้ร้านที่เราออกเนี่ยตามไปได้ทั้งหมดแต่อันเนี้ยพิเศษจริง
เออมันเป็นของขวัญให้คุณผู้ชมนะเพราะฉะนั้นเราขอโทษผู้คนจริงๆที่
ๆอ่า ใช่ครับ
ใครไม่ได้ขึ้นมาอยู่ในสิบล้านหรือใครไม่ได้ติดอันดับยอดวิว
อ่า
แต่เราสัญญาว่าเราจะตั้งใจนำเสนอแต่ร้านที่คุณผู้ชมดูแล้วตามไปแล้วจะไม่ผิดหวังเพราะฉะนั้น
อ่า
เหลืออีกสองร้าน
สองร้านสุดท้ายครับ
ร้านแรกได้แก่
ได้แก่ <laughs>
หลังจากเขาทำสถิติร้านครัวซองถล่มทลายไปแล้ว
อา
ผมขอพาไปร้านขนมปัง
อา
ที่เรียกว่าเป็นเทพเจ้าขนมปังแห่งวงการอาหารบ้านเรา
คุณผู้ชมอาจจะเพิ่งจะได้ดูไป
เทปนี้ยังไม่ติดยอดวิวเพราะว่าใหม่มาก
อา สัปดาห์ล่าสุดก่อนจะถึงเทปนี้เลยนะ
เทปนี้คุณผู้ชมเพิ่งดูเพราะฉะนั้นยอดวิวมันยังไม่ติดของซอมแน่แต่มันมาติดของผมติดใจ
ใช่ ใช่
ว่าทำไมคนคนหนึ่งสามารถผลิตขนมปังส่งไปให้อยู่ในร้านอาหารชื่อดังมากมายถึงสองร้อยยี่สิบล้าน
ใช่ ซึ่งชื่อดังเนี่ยไม่ใช่ระดับประเทศอย่างเดียวนะพี่
ร้านมีดาว ระดับโลก
ระดับโลกจริง
ร้านระดับมิชลินที่ทั้งโลกรู้จัก
ๆ ครับทุกคน อา
ร้านชื่อดังมีสาขาทั่วประเทศหรือแม้แต่ร้าน
ครับ
fine dining ต่างๆนานามากมายหรือร้านกาแฟที่เรียกได้ว่าดังที่สุดในเมืองไทย
ใช่
ร้านเหล่านี้ใช้ขนมปังของคองกี้เบเกอรี่สองร้อยยี่สิบร้าน เดี๋ยวนะ
ร้านสุดท้าย ใครที่ดูอยู่ เจ้าของร้านทุกคนที่ดูอยู่ไม่ต้องลุ้นตามไปนะครับ
อันนี้เมื่อกี้ซอมบอกเจ้าของร้านไม่ต้องลุ้นตาม อันนี้ขอบอกส่วนตัวคุณผู้ชมก็ไม่ต้องลุ้นตามหรือไม่ต้องเดา
<laughs> เออ
เพราะว่าเราเอาเทปนี้มาออกก่อนร้านนั้น
<laughs>
คือมันเป็นอย่างนี้คุณผู้ชมมันเป็นอย่างนี้คือเราถ่ายร้านเนี้ยในปี
อา
สองพันยี่สิบ
ใช่ ต้นเดือนธันวาเลยทุกคน
แต่กำหนดการของมันในการจะออกอากาศคือปีสองพันยี่สิบเอ็ด
อา ใช่ครับ กว่าจะตัดต่อ คือเราใช้เวลาในการทำงานนานเหมือนกันทุกคนครับ
แล้วมันเป็นอย่างนี้ด้วยมันคือเป็นเทปที่เรารู้สึกว่าโอ้โห
จริงโอ้โฮจริง
ประทับใจมากจนอยากให้เป็นเทปแรกของ สองพันยี่สิบเอ็ด
ใช่ครับ
เปิดตัว Sauce Channel สองพันยี่สิบเอ็ด ด้วยเทปนี้
ใช่
แต่การที่เราจะไม่เอาเทปนั้นมาพูดในเทปนี้
ก็ไม่ได้
ผมไม่ผมไม่สบายใจ
ใช่ อันนี้ต้องให้จริง
คือมันเป็นเหมือนการส่งท้ายปีว่าอยากให้คุณผู้ชมอ่ะได้อยู่กับเรา
ๆ ใช่
ไปอีกปีหนึ่งอยากให้คุณผู้ชมเปิดปีใหม่ไปด้วยร้านที่เราคิดว่าเราบรรจง
ใช่ อืม
ตั้งใจเลือกมาแล้วว่าเฮ้ยร้านเนี้ยเป็นหนึ่งในร้านที่เราว่าดีที่สุดใน สองพันยี่สิบ
ครับ
ซึ่งร้านนี้เราจะมี teaser ให้ดูเป็นภาพนิ่งนิดเดียวใครอยากดูตัวเต็มๆใครอยากดูเรื่องราวกินได้ว่าทำไมถึงถูกติดอันดับหนึ่งในสิบทั้งๆที่อยู่ปีหน้า
อา กด กดกระดิ่งรอเลยครับทุกคน กดกระดิ่งนอกจากคุณ
กด subscribe
Subscribe แล้วกดกระดิ่งด้วยนะครับ
กดกระดิ่งให้มันเตือน
ใช่
กดไลค์แฟนเพจ ITAN แทนอริเทมทาน
ครับ
กด follow Instagram ITAN
ครับ
เทปนี้ขอนะขึ้นใหญ่ๆหน่อยที่ผ่านมาเล็กคนไม่เห็นอ่านไม่ออก
<chuckles>
นะ
ครับ
แล้วเราก็ขอลาสิบอันดับไปด้วยร้านอยากทำแต่ไม่อยากกินส่วนเราเป็นสายอยากกินแต่ไม่อยากทำ
อา
วันนี้เราส่งคุณผู้ชม <coughs> ข้ามปีขอให้มีความสุขในปี สองพันยี่สิบเอ็ด
ครับ
ขอให้รวยขอให้เฮง
ครับ
ขอให้สุขภาพดีกันทั่วหน้าขอให้กินอะไรก็อร่อย
อืม
แล้วขอให้ติดตามเราไปนานๆขอให้อยู่กับซอสทีมงานเราทุกคน
ครับ
<coughs> ซอมช่างภาพเบลแล้วก็ทีมตัดต่อเบื้องหลังที่เป็นส่วนหนึ่งในการสร้างผลงานในนี้
ครับ
ใครชอบ subscribe ใครถูกใจกดแชร์กดไลค์แล้วก็อย่าลืม ITAN ฝากไว้ด้วยนะครับใครมีรายกงรายการก็อยากจะเอาไปพิธีกรก็จ้างได้
อา
ใครอยากจะเข้ามาสนับสนุนรายการสปอนเซอร์สปอนเซอร์ก็ติดต่อมาได้
ครับ
สำหรับวันนี้ผมและซอมลาไปก่อน
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เอาละครับทุกคนนอกจากทีมที่เราเห็นไปเมื่อกี้นี้แล้วนะครับ เรายังมีทีมหลังบ้านที่เป็นทีมตัดต่อด้วยทุกคน เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเขามีใครกันบ้างนะครับ ในห้องนี้เลยนะห้องนี้ สวัสดีครับ คุณแนะนำตัวเองหน่อยครับ ชื่ออะไรครับ
อ๋อชื่อชื่อมิกครับ
ตัดซอสตัวไหนบ้างครับ
เออมีอะไรนะเจมส์อะไรนะ
เจฟบรองเชอรี่
ใช่ใช่ boulangerie แล้วก็มีคุณเลครับ
อ๋อ
ครับผม
ได้อ่านคอมเมนต์คนที่มาคอมเมนต์บ้างไหมครับ
อ่านอ่านครับ
รู้สึกไงบ้างครับ
ดีใจครับ
อืม
ชื่นใจเลยครับเฮ้ย
เอ้ย น้องผมชมพูชื่ออะไรครับ แนะนำตัวหน่อยครับ น้องครับ น้องครับ คุยคุณหน่อยครับ น้องน้องชื่ออะไรครับพี่
ฟอร์ดครับ
ตัดตัวไหนของซอสบ้างครับ
พิทมาสเตอร์ฮะ
นี่ อันนี้นะครับ The Pit Master นะครับ ยอดวิวอันดับสามนะครับของซอสนะครับ สวัสดีครับพี่ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อบอยครับ
ตัดซอสตัวไหนบ้างครับพี่
ไอ้นี่ไงยิปซีอะไรนะ
โซโล่
Solo Coffee ไคจินไคจิน
ไคจิน อ่า ไคจินเป็น top view อีกตัวหนึ่งนะครับ อ่านี่เรามีอีกคนหนึ่งมาพอดีครับ เชิญครับ เชิญครับ ชื่ออะไรครับ
มึงอย่าเดือดร้อนนี่
ครับสวัสดีครับชื่อชื่อเกียร์ครับ
ตัดซอสตัวไหนบ้างครับ
ซอส เอ่อ ตัดตัวไหนบ้างวะ
อ่านึกนึกนาน นึกนาน นึกนานเลย
ตัวไหนบ้างวะพี่
ซอสกิฟวิ่ง ซอสกิฟวิ่ง
อ๋อตัดตัดตัดซอสกิฟวิ่งครับ
เนื้อหาเป็นไงจำได้ไหมครับ
เนื้อหา ดีครับ
อ่าฝากอะไรถึงคนดูในช่องหน่อยครับ
คลิปที่ผมตัดไม่ค่อยมีคนดูเท่าไหร่ฝากดูกันด้วยนะครับ
เศร้าจังวะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
ชื่อชื่ออะไรครับเนี่ย
ชื่อมี่ครับ
ตัดตัวไหนบ้างครับ
ก็มี แมดบีฟ
แมดบีฟอ่าแมดบีฟใครดูแมดบีฟนะครับพี่มี่ตัดนะครับ
เออแล้วก็มี มี แล้วก็มีห้าบินโตะ
อ่า
มาที่คนชอบดูในคอมเมนต์นะ ชอบเชฟเตยกันนะ
อ่า
อ่านั่นแหละ
แล้วตอนนี้กำลังตัดตัวไหนอยู่ครับ
ตัวนี้มาดูนี่ นี่คือตัวที่เป็นภาระที่สุดแล้ว คือเป็นตัวรวมสุด
ตัว ตัวที่ใส่อยู่ตอนนี้เลยเนี่ย
Sauce of the Year เลยครับ ตอนนี้คือก็เป็นประจำปี
อ่า ก็ประมาณนี้นะครับทุกคนสำหรับทีมตัดต่อหลังบ้าน จริง ๆ แล้วเนี่ย เรายังมีทีมที่เป็นแอดมิน project manager อะไรต่างๆ เดี๋ยวเราขึ้นรูปให้ดูอีกทีหนึ่ง นี่ก็คือทีมซอสทั้งหมดนะครับทุกคน ยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมเรามาด้วยนะครับ ขอบคุณครับ